อิหร่านยืนยันไม่ได้ตั้งใจโจมตีโรงพยาบาลโซโรกาในเมืองเบชาวาทางตอนใต้ของอิสราเอล โรงพยาบาลเพียงได้รับผลกระทบจากคลื่นระเบิด
תראו, פה נפל הטיל.
สำนักข่าว IRNA ของรัฐบาลอิหร่านระบุว่า เมื่อเช้าวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน ตามเวลาท้องถิ่น กองทัพอิหร่านได้ยิงขีปนาวุธโจมตีศูนย์บัญชาการข่าวกรองไซเบอร์ C4I และศูนย์ข่าวกรองของกองทัพอิสราเอลในนิคมเทคโนโลยีกาฟแยม ซึ่งศูนย์การแพทย์โซโรกาก็อยู่ในบริเวณนั้นเช่นกัน อิหร่านยืนยัน พวกเขาโจมตีถูกเป้าหมายอย่างแม่นยำ ในเป้าหมายทั้งสองจุด ทางการอิหร่านระบุว่ามีทหารอิสราเอลหลายพันคน ที่รับผิดชอบงานประมวลข้อมูลข่าวกรอง และปฏิบัติการทางไซเบอร์ แต่ความเสียหายที่โรงพยาบาลโซโรกาเกิดขึ้นจากคลื่นของแรงระเบิด ขณะที่สำนักข่าว AFP รายงานว่า มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีโรงพยาบาลโซโรกา 47 คน หลายสิบคน ถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาลในกรุงเทลอาวีฟ ศูนย์การแพทย์โซโรกาเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดในตอนใต้ของอิสราเอล มีเตียงรับรองคนป่วย 1,000 เตียง การโจมตีของอิหร่านเกิดขึ้นเพียงไม่กี่ชั่วโมง หลังจากอิสราเอลโจมตีเครื่องปฏิกรณ์น้ำหนักอารักษ์ของอิหร่าน นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลประกาศว่า จะทำให้อิหร่านต้องจ่ายค่าตอบแทนราคาสูงสำหรับการโจมตีโรงพยาบาลโซโรกา ขณะที่ฝ่ายอิหร่านยืนยันว่า พวกเขาจะยังคงโจมตีเป้าหมายที่จำเป็นในอิสราเอลต่อไป